เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชน ตามปกตินะ เมื่อคืนนี้ ฝนตกเล็กน้อยนะพอหน้าดินลายลายตกตอนไหนก็ไม่รู้หลับแล้ว <laughs> คงไม่ได้ยินแล้วเพราะมันเม็ดบานเม็ดมันบางมากเลย พอหน้าดินลายๆเท่านั้นเอง พื้นปูนยังไม่เปียกเลย แต่วันเนี้ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไปเนี่ย พยากรณ์อากาศบอกว่าจะตก อาจจะมาตั้งแต่คืนนี้เลยก็ได้นะ ทาง ทาง ทางบ้านเราเนี่ยนะ แต่ว่าจะลงตรงที่ไหนนั้น ไม่สามารถจะรู้ได้ ไม่ได้ทำนาทำไร่กับเขาหรอก แต่ก็อยากจะให้ตก ให้ฝนตก ก็จะได้ดับฝุ่น ดับอากาศลงบ้าง อากาศจะได้ดีๆ ตอนนี้ก็ฟ้าหลัวๆอยู่ เอาวันนี้ก็พอเนี่ย พอฝนตกเปลี่ยนได้กลิ่นฝนเสียงก็ไปแกนะ เป็นภูมิแพ้นะ เสียงก็ไปอีกแล้ว พยายามฉันน้ำอุ่น เลี้ยงคอไว้ตั้งแต่ ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว เสียงก็ได้ประมาณนี้แหละ เป็นภูมิแพ้เนาะ เป็นโรคประจำตัว ทำอย่างไรได้ <laughs> เขาบอกว่าภูมิแพ้นี่รักษาไม่หาย นอกจากออกกำลังกายอย่างเดียวก็พยายามกวาดใบไม้อยู่นะ <laughs> อ้าว เมื่อวานนี้พูดถึง พระสุบินนิมิต ห้าประการแล้ว ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนิมิตที่บ่งบอกให้รู้ว่าจะต้อง สำเร็จเป็นมงคลอย่างยิ่งอ่ะ เอาเป็นมงคลก่อนแล้วกัน อันนี้ก็พระองค์ก็ แหม่มานึกถึงความฝัน นึกถึงหลังจากตื่นบรรทมขึ้นมาแล้วก็ระลึกนึกถึงความฝัน ก็คิดว่าเอ๊ะ นี่มาดแม้นว่า เราอยู่ในเมือง ในกรุงกบิลพัส เราคงนำความฝันนี้ ไปให้พระราชบิดา แก้ความฝันให้ หรือมาดแม้นว่า พระราชมารดายังมีชีวิตอยู่ ก็คือพระนางยโสธรานั่นนะนะ เอ่อ มหามายาสิ <laughs> จะลืมชื่อง่ายๆอย่างเงี้ยนะ สิริมหามายา ก็คงจะให้พระมารดานี่แก้ฝันให้ แต่ครั้งนี้พระราชบิดาและก็พระราชมารดาก็สิ้นไปแล้ว พระราชบิดาก็ทรงอยู่ไกล แถบๆนี้จะมีโหราจารย์อยู่ใกล้ๆก็หาไม่ได้ ดังนั้นก็อาตมะนี่แหละ จะแก้ความฝันเอง เสร็จแล้วก็แก้ความฝันแล้วก็ ทรงดำริว่าเราจะต้องสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่แท้ทีเดียวเชียว ทำนายฝันเองเลย นางทาสีซึ่ง นาง สุชาดา แล้วก็เสด็จอ๋อข้ามตอนไปหน่อย แล้วก็เสด็จไปยัง โคนพฤกษ์ ต้นไทรนะเสด็จไปยังต้นไทร นั่งหน้านั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกปราจีนเนี่ยนะ ทิศตะวันออก มีรัศมีแล้วตอนนี้บำรุงร่างกายมาได้กึ่งเดือนแล้วร่างกายชักดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับฟื้นตัวได้เร็วมากครึ่งเดือนก็ มีรัศมีขึ้นมาดังเดิม ทอ ทอแสงสีทองทั่วต้นไทรเลยนะ ประดุจว่ามีสปอตไลท์ฉายต้นไทร <laughs> ซึ่งนางทาสีเนี่ยได้ไปเห็นนะนางทาสีเนี่ยได้ไปเห็น พระองค์อยู่ที่ ใต้ต้นไทรนั้นทอแสง เรืองรองด้วยอังคีรสนะ ก็เข้าใจว่านี่คงเป็นเทพพยดาแท้ๆเลยล่ะจะมารอรับ มัทุปายาตจากนางสุชาดา ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองก็รีบกลับไป รายงานต่อ นางสุชาดานางสุชาดาก็มีความปรีติยินดีเป็นอย่างมาก ยกให้นางเนี่ยเป็นลูกนอกอุทรเลยนะเป็นลูกคนแรกเลยนอกอุทรแต่ว่านอกอุทร พร้อมทั้ง มอบเครื่องประดับตกแต่งให้ตามสมควรแก่เป็นลูก แล้วก็เตรียมจัดแจง มธุปายาสใส่ถาดทองซึ่งมีราคาแสนกหาปณะ แล้วก็ปิดฝาด้วยทองอีกหนึ่งชั้น นะปิดฝาไปแล้วก็ยกขึ้นทูลศีรษะเลย ยกขึ้นทูลศีรษะไปยังต้นไทร เมื่อเข้าไปเห็นโอ้โห ดีใจเป็นอย่างมากก็ยอบกายเข้าไปเลยทูลศีรษะ อาหารนั้น ยอบกายเข้าไปแล้วก็ย่อแล้วก็นั่งลง นั่งลงตรง ตรงพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์ นางสุชาดานี่ก็ ถวายแหละนะขณะนั้นก็ ถวาย เตรียมจะถวาย ภัตตาหาร มัทุปายาตนี้ให้กับพระโพธิสัตว์ บาทของพระองค์เนี่ยกับอันตรธานเลยนะ บาทดินของพระองค์ที่คติกาพรหมเนี่ย นำมามอบให้มาถวายให้เนี่ยหายไปอันตรธานหายไปโดยอัศจรรย์ นางก็เปิด ถาดทองนั้นออก เปิดฝาทองเปิดฝาทองนั้นออก แล้วก็เอาน้ำใสๆสะอาดใน ใน ในคอนโท หลั่งลง ยื่นไปที่จะหลั่ง จะหลั่งน้ำ ให้ให้ถูกมือพระองค์ พระองค์ก็ยื่นพระหัตถ์ขวาทักษิณนะหัตถ์พระหัตถ์ขวา ไปให้นาง ได้หลั่งน้ำทักษิโณทกให้แล้วก็ชำเลืองตามองดูพระนางสุชาดา พระนางสุชาดาก็ทราบในพระทัย ก็เลยตรัสบอกว่า อาหารและถาดทองนี้ ขอมอบให้กับพระองค์ แล้วแต่พระองค์จะจะทำการใดๆก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของพระองค์แล้วมอบให้ทั้งถาดทั้ง ทั้ง มัทุปายาต พระองค์ก็รับแล้วก็ นางก็ลุกกลับ กลับออกจากที่นั่นไป โดยไม่ได้ห่วงใยยินดีในถาดทองเลยแสนกหาปณะนะ มีรามีราคาเป็นแสนน่ะ แต่นางไม่ได้ไม่ได้สนใจยินดีเลย กับกับ สิ่งของอันมีราคาอย่างนั้น ได้ถวายเสร็จแล้วก็กลับ ลาออกไป ส่วนพระองค์เนี่ย ก็ เตรียมลงสะสม น้ำชำระสรีร่างกาย ให้สะอาดหมดจดสดชื่น เพื่อที่จะได้พิจารณาภัตตาหารของนาง นะ เพราะว่า เป็นอาหาร มื้อแรกมื้อ มื้อแรกเลยที่ เป็นอาหารที่ โอชารสและอันประณีตนะ จากนางสุชาดาที่ตั้งจิตตั้งใจกระทำอย่างดีเลยนะ จาก น้ำนมโค หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันตัวนะจากน้ำนมโคหนึ่งพันตัวเนี่ยโอ้ตั้งใจทำอย่างดีเลยให้เสร็จภายในคืนเดียวด้วยนะ <laughs> ให้เสร็จภายในคืนเดียวเพราะรุ่งเช้านี้จะต้องนำมาถวายแล้วอ้าว สิบนาทีเข้ามาพอดีแล้วอ่ะเนาะ เอาวันนี้ก็คงจะได้ยุติเอาไว้เท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร